คือทุกอย่างมันเก็บมันเอาอยู่มากๆนะคะ กรอบหน้าหลินผิวหน้าหลินกระชับ แล้วก็ in shape มากๆ ใครที่ไม่อยากหน้าแก่ก่อนวัย ไม่อยากหน้าเหี่ยวก่อนวัย มาทำโปรแกรมนี้เถอะคุ้มมากๆนะคะ
Yo, bunny, come bounce pon the body, take it off, take it rammy, never come in and a hurry.
กระเป๋อแก้มปัญหาของผู้หญิงทุกคน แบบว่า โอ๊ยมีแก้มให้หยิบขึ้นมาเล็กน้อย แต่ว่าต้องไม่เขียวลงมา
อืม
ถ้าเราหยิบผิวมาภายใน1 วินาทีผิวมันต้องเด้งกลับไปแล้ว
อื
อย่าง Ulthera เมื่อกี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้ามเนื้อ
ม
ตัวแบบว่าผิวเหี่ยวย่นเป็นเรื่องของชั้นผิวอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยคือสุดท้ายแล้วอะเราก็เป็นคนที่ไม่อยากมีไขมันบนใบหน้าจนเยอะเกินไปก็ใช้ตัวนี้ค่ะ แนะนำว่าให้ทำควบคู่กันไปเลย ซึ่งมันก็ได้คนละชั้นผิวหนังกันอยู่แล้วด้วย แล้วก็มันครอบคลุมทุกเรื่อง เดี๋ยวเราปิดจบด้วย Advanced Bio Stimulator การตัวนี้มันก็จะเป็นเหมือนตัวรองรับคอยแบบว่ายืดอายุของเครื่องพวกนี้ให้อยู่ได้นานมากขึ้น แล้วก็กรอบหน้าอยู่คงทรงสวย ครบจบมาก ๆ นะคะ แล้วก็เอาจริงๆใช้เวลาไม่ถึง 2 ชั่วโมงด้วยซ้ำนะคะ เราก็จะได้ทำทั้ง Ulthera Thermage นะคะ แล้วก็ตัว Advanced Stimulator ด้วย ซึ่งเวลาคนเราอายุเยอะขึ้นน่ะ ความเต่งตึงอะไรเงี้ยมันก็จะลดน้อยลง ถามว่าตัวนี้มันต่างจากฟิลเลอร์ยังไงใช่ไหม มันไปกระตุ้นคอลลาเจนได้ดีกว่านะคะ คือฉีดเข้าไปแล้วผลลัพธ์ใกล้เคียงกับฟิลเลอร์เลย แต่ว่ามันทำงานแบบธรรมชาติอะทุกคนนึกออกปะมันก็หมายความว่าคอลลาเจนใต้ผิวเราอะก็จะทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็อยู่ได้แบบมั่นคงยาวนานมากขึ้นค่ะ